สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่าน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ วันนี้แอดมินพิมพ์คนเดิมนะคะ เอ่อ มาทักทายในคลิปนี้มากับ เอ่อ เมนูยำถั่วพูหมูสับนะคะ กับ เอ่อ ดอกอัญชันชุบไข่ทอดกรอบๆนะคะ ก็สอง สองอย่างนี้ทานด้วยกันเข้ากันมากเลยนะคะ ลองดูเป็นเมนูสุขภาพเลยสำหรับท่านที่ เอ่อ ไม่อยากใส่กุ้งหรือไม่ชอบซีฟู้ดหรือแพ้อาหารทะเลนะคะ ก็อยากกินยำถั่วพูก็ เอ่อ ลองดูเมนูนี้เลยนะคะ ก็ รสชาติวิธีทำ ก็แล้วแต่ ท่านจะไปปรับใช้หรือว่า รสชาติก็ ปรุงตามที่ชอบเลยนะคะ วัตถุดิบปรับเปลี่ยนได้นะคะ ใครชอบอะไรก็ได้ เอ่อ วันนี้ เอ่อ พิเศษก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ติดตามทุกท่านและผู้ติดตามที่เพิ่มมาใหม่ทุกวันนะคะ ก็ ขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุน เรานะคะ ก็ จะไม่ลืมพระคุณเลย <laughs> นะคะ ก็ ทักทายนะคะ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆอีกวันหนึ่งเนาะ วันหยุด เสาร์อาทิตย์ก็ขอให้ พักผ่อน อย่างมีความสุขละกันนะคะ Hi there, hello everyone, hello my subscriber, hello everybody that watching my video. Today we making uh, winged bean and minced pork spicy salad, and I show you a little bit how to make. So, and also just say thankful for a new subscribers that uh, increase day by day. Thank you so much. I'm so grateful for your support. Uh, hopefully one day all of you have chance to travel to Thailand. So just please say hi. So we'll be happy to interact with uh, everybody. And just say hello, a short a conversation today. And thank you for all a good thing that you being here with me. Thank you to support. Thank you for watching. See you on my next video.
See ya. Bye. ก็ขอบคุณนะคะทุกคน วันนี้ก็สั้นๆเนาะ ทักทายก็ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ติดตาม อยากพูดแล้วพูดอีกนะคะ ก็ปลาบปลื้มนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ เจอกันคลิปคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะพยายามมาทักทาย ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะ ขอให้เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ เจอกันคลิปต่อๆไปเนาะ สวัสดี